คันที่31มสิบเอ็ดคือผมวันที่3เดือนเนะครับวันนี้วันที่3กรกฎาคม2 5ง8เป็นครั้งที่31ข้าพเจ้าพระทัยเจือกุลขอ,อสมาสียงส่วนสรารยาพระสูตรพระบาีได้มาต่งตงางๆถวายเป็นบุญชาบูญชาธรรมบุชา สังฆบูชาและอาจารย์บูชาเด็กคุมาจารย์ทั้งหลายขอจิตของช่องเจ้าตรงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัครมเหชนะในบทสวดต่อเนื่องด้นะวยเถิดอาหังสมมาสมุทโธพระกวาพุทธังพระกวาตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระกวาตาธโมทะมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนพระกวาโตส,สาวกสังโฆสังฆังนัมามิอาหังสมมาสัมุทโธสุจิรังปริยพุทโตคุณเนหิชราม,มาโตโนธานิ ปารมีหิจะที่สติยะวชีวังอังพุทตังธรรมังสังขังสังรานังคตโตปุเชมิระแตนตะยังธรรมังจะรามิโสตินาสามัมมตาจาักกวาเลสุอัตราขัดฉันตูเทวตาสัทธังมุนิลาชาสัสสุนันตูสังขโมกขังสกเกกามิจรุเปคีลิศิขระเดจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตะรุวันนาคาหาเนเคหาวัตุมหิเขเตปุปมาใจยตูเทวชวลาธนามิสเม ยักกะขันทพะนาคาติดฐันตาสันติเกยยามุนิวระจะนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสุวรรณกะโรยมัทาธรรมสุวรรณกะโรยมัทนาณโมตสสะพระคุโตธรรมตุธรัมามุสสะณโมตสสะพระคุปโตธรรมตุมามุสสะณโมตสสะพระคุโตอรหตธรรมามุสสะพุธังสารังัจามิธรรมรางสารังัจามิสังฆังสารังขจามิ ทุติยมปีพุทธังสรนังกชามิทุติยมปีธรรมังสังขชามิทุติยมปีสังฆังสรนังขชามิตตยมปีพุทธังสนังกชามิตติยมปีธรรังสรนังชามิตาติยมปีสังฆังสรังขชามินทติเมสรนังยัพุทโธเมสราังวรังเอตนะสัจจวัชเชมาสุเีโหตุสพทานะติเมสรนังอันยังธรรมโมเมสราังวรังเอตนะสัจวัชเชนะสุเมโหตุสพทานัติเมสรังอันยังสังโฆเมสรังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุเมโหตุสพทา พุทธังนัมเมรัตนาภุตตะรีจติตังธรรมังมินะตระณะภูตตะวิสุทธิสารังชังขังนัมเมรัตนาภุตตะสุสีและทิฏฐิเอตังนัมเมติรัตนังนัตตยังวหังสัมมาสโมริตตะวัตุเสสะภูตังอัญโยยานยุตตะคุณะโยข้วสัปปวัตตังอสุมิตะยามหิปิตะเทวะยะชาติทันเทเอกลงวินาตะทิตตะเลสัมมสัมภเวนะโลเก กะา,าจิจัจเนเลตตาปาภูปูตังคำภีรยายวิสยังอธิตุทุสตังวิญูหิปันิตะชะเนหิวิชนญรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทานจุพระพนิยังเจสันจิสุทุวิจิตังคุณายาะตตายะนามิหิเยวะชนะตายะวิสุทธิจัมปีสัมุปัสตังนามสีสุทธะปัสาทะทะานังอุญ,ญัติกาณามสมุติ ตมะปุญญภูมังทุกขะปมุจนะมุขะสนังขะตานังปูชาระเหสุปารมังอภิปูชนเียงนิพพานสัจจิเียยุปนิสยถังสัมมากิเลสมาราโสสัทธาสิทธิยาจักาธุหิอัตถะกุสเลหุปาเสวนีอย่างปานิจจะปิสนังขะมิยะตัสมะหิตังติระณังสนังขะตัมหะ รัตติบัญิวังคณะเนสุนามัสมานาปูเชมาจาปิสสจังสุปสันตนิจ hmm ิตาจัตตานุปาริยาจาริยาสัทธรตาจาคุเยนนตัสสุกเตนะสุขีพเวมกเตเชนะตัสสัจสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมะวินัยยมีปานภูโตโกรตุสลาพิสมโยนิยโตสุโภชัง ตัสโซปนิสัยยะเจียยะอายะมีพิหโตวัตถุตเยปะริจิตโตสุปัสสะตะกาโตโยจักขมามูมหาราประกัตโธสามังสุโตสุกโตวิมุโตราหัสสะปัสสาวินิโมเทยมโตปาเปสีเขมังชันะยังวิเนียยังพุทธังวรันตังเสียสามามมิโลกัสานาทัจวินาเทยัจจะตันเตยสะเตเชสโหนโตสัพันตรายาจวินาเสมโต สมโทัชโยวิยาตัาสะูุทัะเสสีโลกัสสาวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมสารสาธารีสาตวะองโวสันติโกสุจินโนธรรมังวันตังเสียสานามามิโมหัะปะทาลังอุปสันตธาหังเตตันเตยสาเตชยสินโนตุสะพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธมรมเสนาสุขะตานุโคโยโลกัสสาปปูปะกิเลสเชสาชันโต ยังส่นนิจอยู่ชกูจะสวัสดิธรรมมิที่ตั้งกโรติสังฆวรันตังเสียสารนามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีระทิติงตันเตยัสาเตเสศีธงตัสัพพัญตรยาทวินาเสมตุณโมระตัวสัมมาสัมพุทธะสัมมาเหสีโนนะโมตระธรสมะสาวะขะตเสนิวัติท่าณโมมหาสังขสาปีวิสุทธิสีลาทถิทิโนณโมโอตายะัสสะนาตนาติยัสสะสัตว์กลง นโมองคตติตาสัสสวาตาวถุตยาสาตีนโมกต์าเวนะวิจขันตุอุปทวานโมกันานุภาเวนะสุวัติโหตุสมทานนโมกันราสาเจชนะวิถีมหิโหมิเจชวาเอวะเมสุกังเอกังสมังภะควาตตาสักเกสุวิหอรติกับมีรัตุสมิงมหาวันมังหัตตาพิโุสังเคนะสัตถิง ปัญจะมัตเตหิพิภุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกรธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสมาธิจารโหตีปะกวาตังขัสนายาพิภุสังคจจะอาตโคตตุนนางตูสวาสิกานางเทวานางอาตโคสีออยังโขปะกวาสเกสุวิหารติกับปิโรวัตถุสมินมหาวันีมหาตาพิภุสังเขนะสัตติปัญจะมัตเตหิพิภุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกรธาตุหิเทวตาเยปุเยนะ สันนิปริตาโหติพระคำวันตังทัสแหนยพิขุสังขจายานูนั่มาย่างปีเยนะพระคำว่าต in ัเตมุประสังกเมยามาอุประสังกมีตวาพระคำวันโตสัตติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาเตียตะโคตัเทวตาเสยยมาปีนานัมพลาปูริโสสัมันชิตังวาพางหังปาเสยอะยะปะสาลิตังวาพางหังสันเมยยะเอวะมวัสุถาวาเซสุเทเวสุ อันตราหิตาพระพุทธโตปูระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาพระกรรมตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาทวเทวตาพระพุทธโตสันติเกมะฆาตังอภะสีมหาสมัยโยพวันสมิงเทวกายาสมาคต้าอัตตานามหายมันทังธรรมตาเสียงทักิตาเยาวาปิราชิตาสังขติอัตตโกปราเทวตาพระพุทธโตสันติเกมังคตังอภะสีตัจเจริยพิฆวะสมมาทังสุจิตตังอัจจโนสุสุกรมมสุ สารทีวันเนตานิกะเหตุวายธนิยาณีรักขันติปฏิตาติอัตตโกปราธิวตาพระพุทโตสถิตีมังคตังอาปันสิทธโตวากิลังสิโตวาบริคังอินทกิลังโอตังหันจมีชาเตจารันติสุธามนมาลาจักขุสมาตาสุนันทาสุสุลากาติอัตตโกปราธิวตาพระพุทโตสถิตีมังคตังอาปันสิเยติจิพุทธังสุรังกตาเซนาเตขมิสันติออาปยาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายาปาปิโรเซสติติ อารดโกะมะกวาพิ่ครัวมันเตสีเยปุยนะพิสุเมทัสนสุโรกทาตุสูเทวตาสานิปติตาโหติตาคตังต่างทัศนายาพิ่ครสังคันจะเยปิเตพิ่คเวอาเฮสุงาจีสมมาชานังอรขันโตสมมาสุขชาเตสัมปีพระกรมันตานางเอบรายมาเยวะเทวตาสานิปติตาอาเฮสุงเซยทาปีไมหังเอตระหีเยปิเตพิ่เวพระพิสันติอาณาคตามาชานังอรหันโตสมมาสมุทชาเตสัมปีพระกรมันตานางเอตมังะมาเยวมาเทวตาสานิปติตา ขวิสังติเสยยสาปีไม่ห่างอินตรหิเอจิตคิดสาีพี่เวเทวกายามามีอินสุิามีพี่เขเวเทวกายยางมามีเทวะสมิสิ่เวเทวกายางามามีตังสุนาทสาธิตังมานาสิกโรธาภาสิสามิตีเอวังพันเตติโหเตพิคูภควาโตปัจจสสุรงภควาเอตทะโวจ่า สีโลกมนุกาสามิยัตถะุมมาตัสสิตาเยสิตาคิดคับพลังปะหิติตตาตาสมาหิตาปุถุสิหาวะลัสลีนาโลมหังสัมพุโนโอทาตามาราสาทุสา,สาสุทธาวิปัสสนมลาวิลาพินโยปัจจสเตยตวาวะเนกาปีรวัทเวตาตันติยิยสัจต,ตาสามเกศา,า,า,านิลเตเทวกยานพิจนตาเทวเช้าสามีขโมจเจตระปมกัลุศตวะกิทาสังนังเตสัมประตูหูญ,ญาณัง มนุสาสรสังเอพเปบสธรมะคุงศหสนาสัตสริงตสเกเอสหาสนานังอมนุสา์ธรรมะศาสสงเอพเกตะมนตคุงที่สามทาภกะหุงตจะสพังอภิญญายวิคาะตว่าจะกัาตตัวมันจะยิ่สับพเอาปีานื้เทวเทวกายพิกตเตวิชาธรรมิโโบเยวิหังกิสมิคิรหิอุปุภโส สัตตาสหสสาวยคาผู้มารพิรวัยที่มันตนโตมันสินมธรมนาพิกมุมนังสมิิงว่านังสหัสสามตายคาโติรี่นตันนั่โตาสินมธมนาิกมุัสมิิวนังสตาคีราติหาสหสายคาวมหนที่มันตนโตมันนัาสินมธรมนาพิกมุมนังสมิิงว่านัง เอเจเตโสสหาสหาสายคานาปิโนอิที่มันโตวิถมันโตวน้มันโตด้วเโนมทธมนาปิมพิังสมิจริงว่านางเวสามิตาบัญจสตาอยากานาวบิโนอิที่มันโตวิทีมันโตมันนมันโตด้วษโนมุทธมนาพิมพิังสิจริงว่านางคุมพิโราชะไคโกเวปุระสมัยสันนังพินโยราสตาถังสังยาคานงเปียบริจสปาราสติกลุ่มพิโราชะไคโกโศปะคาศสมิจติงว่านางปูลินมันจะสิถังราชาโตประชาสติขันธรพานังอธิปติมหาชายเศรษโซ ปุตตะปีตสะพระหัววินทมานามหาพราอิทิมัโตยุติมันโตวันนามันโตยัสสติโนมุมนาพิฆมุงพิมนังสมิิวนังถ้ากินอาจจะที่สังราชาวิรุปหะตาปัสสติกุมภานาทิปติมหาชาติโสปุตตะปีตสะพระหัววินทมานามหาพราอิทิมโตยุติมันโตวันนามันโตยสสติโนมุมานาพิฆมุงพิมนังสมิจิวนังปัจจิมันเตชิสังราชวิรุปหะตปัสสตินาคานังอาทิปติมหัชาติโสปุตตะปีตสะพระหัววินทธมานามหาพราอิทิมโต อุตรันจัติสังราชกุเวโลตัาปะสาติยะคานังอธิปติ์มหาราชสิโสปุตตาปิตัสสะพะวุอิธัมนาหมหพลาอิทิมันโตยุติมันโตวัฒน์มโตยุสัจินโนมุทัมนาภิกขมงพิกนังสมิธิงมังปูริมาทิสังราธาตโถทักกินีนวินุหะโกปัจฉิมีนาวิรุปปโคกุเวโลอุตรังติสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัชนะมานาทังสุวะเนกปิวัตเทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทธาไมายากเวนทุเวถิงทุวิภูวิถุตัสหะจันทโนกามเสตโทจะกินุ่มันตุนีมันทุจะปนาโทโอปมันจะโยจะเทวสุโตจะมาตลิจะทสเสนโอจะคันตะโพละโรราชสัชโนสโคอาคูปันจสิโก เจวติมเะอรุสุริยะวชสสาเอเตจันเยจราชนกันทมนาสหาาชุพีโมทธมนาปิกกามพิกนังสันติจึงมนคงอคุณะภานสาสากาเวสาลาสหจตกากรมภารัสตะลาอคูปายะคะสหัญญาติพีอย่างนาทาจะอาคูยาสันิโนเอรามันโนมหังคโสปาค่สมิติงมนั เยนะค้าต้าเชสหัสาธาริยติที่ปฏิชาปกิปกิงเจกูเตวตาเซวันามาชปธาจิตระสุปันนาอิติเตสะนามังอภัยันตานาค้าหญมาสีสุปันนโตเควัสิกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิวปวะหัยันตานาค้าสุปันนาสังกรรมสุพุทธังทิตาวรชิตตมหาเทนะสูบมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสดเตเจงอิชมันตีสีโตสิโนกาละกัจจามหาพิสมะอสุราธานเวเกขาสา เวปาฏิติสุติติจะปหาราโทมุญโนสหะสัตตันจะพันิปุตานังสัพเพเวโรจะมากาสันในหิตวาพลิงเสนาพาปะปามาขมุสะมะยุธานิพันธันเตภิกุนังสัมจิงวนังปาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยปะถามัมุงวรนาวรนาเทวาสอโมสยะยสหะสหะ เมตตาวรกอกาอูเทวยสสินทัสิตสกยสเพรลิตนจมโนินขนังพิชิงวังเทูเวทูสหะลีจะัสหทุเวยะิจตัตถุปนิเทวาจันทมาคูปรคิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมมาคูปรคิตานักตานีปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวะสุนังวะสโวเศโทสกโกปะคาปุลิทัตโตทัสิตาสกยาสเพรลิชิมโนจมโตนิสินุทัพิขุนังพิชิงวัง อาทะกูสหะปุถวาชลามคีนาฬิวะอะริตกาจะโรชาจะอมาภูสะพังสิโนวนาสหธรรมาจะอุตกาสุเลยะจิราอาคูอาคูวัสเวสิโนทศเตทศทกยสเนะเป็นหนชั้ตสิโนโมทามนาภิกขุมทนยม่มัน สะมนามหาสัมนานมนุสาสุตมากิตาปทุสิกาครูคุมโนสุสิกาท้าคูเย่ให้ดูเยเจโลหิตตาสิโนปารัคามัหาปารัคาครูเทววายสสิโนท้าสิทธิสารกายสัพเพนะวิโนอิทิมตโตยิจิตมตุวรรณามตุลยสัชินุบุธมนาพิจุมงค์พินองสมิธยังสุกากรุมหาอรุณาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคหาปะโมคะครูเทววาวิจักขณาสมมาทัตาหารัคชาสมิสกาเจยสสิโน ทะนะยังอาคาปิชนโนโยทิสาอภิวสติทะสตฺเตทะเสเตทะทากายาสเปนะเมโนที่มัตอย่างเมันโตไม่ไมันโตอย่าสสีโนมั้มนายพี่มุนพี่นางสมิยที่มันนงเคเมียโตสิตายามากัตกกาจะเยสสีโนสัมพิตกาลาเมเศธาโชตินามาจะอาสวะนิมมาณราติโนอาคูอาทาคูปะระนิมิตาทะเสตเตทะชากายาสเป็น สเปนกาอ out, London, out, นี้โนยที่มันโตนาโตมนโมมันก็มันละเมอเัสตยเตหวการนี่กายาสเพนะสนโนนามันว่เยนะอาคันชงเยจันเยสัททิศาสหะป่าวุฒชาตินักคีหลังโอคตินนามาสาสวังชเกเมโคตระนังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพรหมมาบารามาโตจั ปุตตะที่มาโตสหสันหนังกุมารติโสจะโสปะคาสมิติงว์หนังสหัสภูมิโรกานณามหากรุณาธิคติทิฏฐิอุปปันโนชุติเหมินโตพิสมากโยสัสิโสทักษัสสอิสราอาคูปันเจกวาสวัติโลเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโต เอจัสเพยพิกันเตสินเทเวสโภมะเกมมารเซนาพิกามิปัสสะหัสสมัทียังเอจัสคันทะพันทะทะราคินะพันธะมัทตุโบสะมันตาปริวาเรตมาโวมุนจิตตะโทโกจินังอิติตตะมหาเสนกันทเสนังอเปสยิปานินาตะลามาหัจชะสารังกตวานะเประวัง ยะถาปาวัสโกเมโคทนายันโตมิชชุจุโกตะตะตะทาโสอบจุทาวติสังกุโตอาสยามเสตันจัสปังพิญญาญาบวบกิตวานาจักุมารตโตอามันตยิสตาสาวกิสานยุเตมารเสนาพิเกเตวิจงชาสภิว เตจาตมกรุงสุตวาพุจัสสาสนังวีรติจะขีปะกามุงเนตจะมีน้องปีเช้โยงสัพเพวิสติสังขมาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตติสังบงกาเตชะนิสุตติอาเสวนาจะพาณังปันทิตานันจะเสวนาผูจะผูชาจะปูชะนิยานังเอตมังครับุตมังปาติรูปะเตสวะโสจะาปุเพ จะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจเเอตมังคลมุตตมังพาหุสันจะสิปัญจวินโยจะโสสิกิโตสุภาสิจาจยาวาจจเอตมังคลมุตตมังมาตานปีลตุปทานังปุตธานัลสสังฆะหูอนาคุลาจะกมันตาเอตมังคลหมุตตมัง ท่านั้นจะธรรมะจะริยาจะญาตกานันจะสังฆฆอาณาัชานิกรมานิเอกธมขันธะมุตตมังอารติวิรติปาปะมัชฌานจาจะสัญญโมอัปะมาโทจะทมเมโซเอตธรรมขัะธ์มุตตมังขาระโวจะนิวาโตจะสันตุธีจะก,กตัญยุตากาเลนะธรรมสวนังเอตธรรมขันธะมุตตมัง ขันตีจะสงวสุตาตาสมานะจันจาทัศนังกันเลยนะธรรมะสากะชาเอตมังคะระมุตตมังตะโปจะพมริยันจะอริยสัจานะทัศนังนิพพานะสจิริยะจะเอตมังคะระมุตตมังพุทธัสมาโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนากรรมปติอโศกังวชิวิรชังเขมังเอตมังคะระมุตตมัง เอตติสานิกตวาสัพพัทธมาปราชิตาสมพัทะโสติงนติตันเตสังมังครมุตตมันติยังกินจีวิตตังอิทวาหรังวาสเเสุวายังรัตนันทรปณิตังนะโนสมังอติตัทาะเตนะอิทามปีพุทธะจันทรปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัจิหตโต ขะยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชคาสกยมุนีสัมมาหิโตนาตเตนาธรรมิณนามัติกินติอิธรมปิธรรมเมฉนัปณิตังเอเตนะสจาตินะาส,าสังสิงห์ตุยำพุทธเศถโธปลิวันนัยีสุจริตสมาทิมานันตะลิกะยันจะมาหุสมาธินาเตนะสาวโมนาวิชติอิจปิธรรมะ ธรรมประนิตังเอตินัสเจยสุติหงตุเยปุกลาอัตัสตังปัสสะท้าจตตาริเอตานิยุคานีหงติเตทักกินเยะสุขตัสสะสาวกาเอเจสุทินานิมหาภรานิธัมปิทั้งเกิร์ตนรรมประนิตังเอตินัสเจยสุติหงตุเยสุปยุตตาตาสาทธรรมปีนะนิกามิโนโคธรรสาธนรมหิเตปฏิปตามะไคหะลัตตามุติมุติปุจชมาไนธรรมปิสังเกตร์ตธรรมประนิตังเอตินัสเจนสุริหงตุ ขีนางปุราณังระวังนัตถิสัมภวังวิรจิตติเกอพระวสมิงเตขีนะพีชาอภิลุงทีฉันตานะพินติทีใดธรรมปาทีปุอุตันปิสังเขนปิตังเยตินัสเดชส่วนยมุนโตอาตาฮเวคิดต่างเสยจยยังอาติราปชาอาตทันตัสสะโสโปตัสสะนิจังสัญญาจะจาริโนเนวัตถวนาคันนพุมา มาโลสหพรมุนาชิตตังอปชิตังกยิลาตถาลุปัสสะชันตุโนภาสิตมิถังเตนะพะควตาชาณตาปัสตาอรหันตาสัมมาสัพเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวสนะเวนะมาปรมะปรายามะมาอิติกริยายมะปิตกะสัมปทานีนะมาตกะเหตุนะขยหนะมาอากาปารวิริ วิตกีณะมาทิตินิชานักคันติย亚马พระพุทธปฏายะมาสัมมาโนโนครุยะธาตุเมหิอัตตนาวชานว่ชาเนยยะธาอิเมธรรมากุสไลอิเมธรรมาสาวาจัยเมธรรมาวินโยคระหิตายเมธรรมาสมัตตาสมัสินาตาสะนาวช่าอัตนาวะวิตายะตุขายะสมวนติอาตถุมเหเป ยะธาถายะธาตุงหิอัตนาวะชาเนียธาอิเมทธรรมะกุสเลอเมทธรรมะนวชัยเมทธรรมะวิญญุปัสสาอิเมทธรรมะสมัตตาสมาธินาหิตายสุขายาสมตะตันติอตชาตุเมเหอุปสัมปะชาวิเหยเนธาติอุปนิยะเตชีวติปะมามายุงชะอรูปนิตัสสะสันนิตาเอตมห้ย่งมาราณีเปิกขมาโนปุญญนิก กะยีราชาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตุณิมาอย่างเจรูปนิตาสัสสานติตตานาเอตังห์ยังมเรีเปกมาโนโรกะโรกาไมสังปะชะเหสันติเปกโคตโยทะยากายีนะสังยมวาจายอุทะเตตสสสังตังตัสสัเปตัสสสุขายะโหติยังชีวมาโนปปกะรโรติปุญญธรรมโมหเว รักคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมหาติเอสานิโสธรรมเมสุจินเนะทุกขติงคติธรรมจารีสพเพสังขารานิจารียะทับัญญาปัสติยะทนิปินสติทุกเกอสมะคุวิสุจิยะสเพสังขารานุคติยะทับัญญายะปัสติอัตนาปินสิตุกเกอสมะคุวิสุจิยะสเปสังคารานุคติยะทับัญญายะปัสติอัตนาปินสิตุกเกอสมะคุวิสุจิยาอ่ะปัน ทามินะเมเกทุติยังอาหุตะกิตาเอตทัญญายาเมธาวีตังคันเหยอปนกังหะหุงเวสนังยันติปัปปตาณิบานานิจา,ารามารุเขจิญานิมนุสสาพยาตจิต,าน,ตา,นานิตังโคสมมาานังเขมังนตังสามุตมะนตังสามะคามัสสามุตขปโมติ โยจะพุนตันจะทรรมันจะสังขันจะสรนังขตโตจตตาลิอริยสจานิสัมมัตปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปัตังทุกขสัจจะอัตติกมังอัลเลียนจะอัตถังจิกังทุกขุปะสมะขามินังเอตังโศสานังเขมังเอตังสมุตจังังเอตังสมะขมะสมุติขาปโมุตติอัตติ ตังนาวะขาว้าเมยะน้าปฏิการเกอนยนาคาตังบุคคลไม่คำนวณสิ่งสิ่งที่ลวงแล้วไม่คำนวณมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแยะตีตังพงหญิงตังอัปปตังจะอันาคาตังสิ่งไดวง้มแล้วสิบบ่งนี้ยังละไปแล้วยามาไม่ถึงก็เป็นยามาไม่ถึงปฏิมนจันติโยธรรมมัทัตตะทาตสสะวิปัสสติอสังให้ร่างอสังกุปังตังปิตามะนุขรูเกะ บุคคลใดเห็นแจ้งทาปัจจุบันไม่งอแงไม่แครนแครนทำเงินได้เจริญทำเงินนึงอย่างให้ผูปกครองเอาชีวกิจจะมาตัดเปิงโกชัญญามราณาังสุเว,พ,วพู้ปกครองเพียรในวันนี้ใคตรรับผอบแตในวันพรุ่งหน้าหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนีนะมัจจุนาพ,พู้กครางเพีย,ยรผู้ใหญ่เสน่ในเมืองกิจกรรมที่ราทางงั้งหลายเอวังวิหารามิตาปิงอโหาระตะมะตันทิตัง สังเวภตเทกะรันโตติสันตตอาทิกเตมุนิติพระมุนีผู้มีสงบย่อมนี่บุคคลมีปกติอย่างนี้มีความไม่เกิดคาทงอไว้กันแค่นนี่ว่าผู้มีระดีในจิพนี้แลฉลาดะบวิุโลอรติต้มีคนความแก่งานี้ความแก่ไม่ได้พระยาที่ทำโมหิไม่อยากอะไทงานนมความจุแค็งทำงานนีควจุแคไม่ได้เมื่อโมทำโมหเมื่อหนังอัตติตรองควตายทำงานนี้ควาตายไม่ได้สเปีหิเมปีเยหิมานะ เหินาพาวูวินาภาวูเราจะเรียกวิรูปต่างๆของเราของเดชะนั้นรวมกรรมัสกุมหิ่งกัมมัทโยกัมมโลทานิกัรมพันทุกัมมปัสกีโสเราเป็นการมีความยิน่งผู้ใหผลในเกิดผู้ใหตามมีการไม่ชั่วอาศัยอย่างกรรมังกฤตสามีกัญญานางว่าปะปังกังวาตัสสะทายาโทเพราะวิสามีเราทำกายได้เป็นบุรุษบาบจะเป็นทายาทหรือเราต้องไห้ผลกันน่าสดไปเอวังอัมเฮหิอาพินหังปัญจะเวก กิตตะพังเราต้องรากพี่จางายยายอยู่ทุกวันเดินทุกขปตาจะนิทุกขา,กายะพยาปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกขโหตุสัพเพปินานิโนเอตาวตาจะอัมเหหีสัมปะตังปุญญ์สมประถังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพภสัมปติสิทธิยาทานังท,ทันตุสัจยาสีลังลักขันตุสัพพชาภาอวา พระวนาพิรตตาหตุขัดฉันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาพระลปตาปันปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปันดามิสัพโซย่อเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปขเรโพทิขเรตะหิงตะหิงต,ะหงตาธรรมเทนะพวันตูปูชิตาโสตทิ้งกรจนเทนะวิหารมันทะเล เทราจมัชานวานกาจะพิก <t> ว <iny> <ess> ูสารามิกาธนาปฏิอุปาสสะกษาชมาจะเทสานิขมาจะอิสราสัพตะพูตสุขิตาพระมาตุเตชนาูุชาเยปิจะทันสัมวาสังเสเทะชาตาอัฐวูปปาตติกานิมยักงานในการทรรมรังปฏิตาเจเทสปิเทสุขัสสะโลกโรตุสังขยังธาตุจีหังสตังธโม มัทตราจะปภุคราสังคโฆโหตุสัมโควะยัตายจะหิตายจะอัมเฮระคตุสัธัมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุติงสัพปาปุเนยามะธรรมีอริยะปเตมกิเตปุญนนิสานิกตัสสายานิกัะยานิกตาตณีน,นิเมเจสัญจาภากิโนโนตุสัตตานันตามามะณกนาเยปิยาคุณาวันตายาไมหังมาตาบิตาบิทยโย ทิฏฐาเมเตยปะทิฐาวาอันเยมัชชัดมัชนัตตะเวริโนอันเยมัชนัตมัชนัตมัชนัตเตวิเตวอันเยมัชนัตตะเวริโน,นเนตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจ กจตุวการาสังสรันตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิธรรมมันทานเมอานุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชานันติเทวาเตสังนิเวทะยุงมะยาทินานาปุญญานังอนุโมทนังเหตุนาสเพสตาสธาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมาปะทันจะปปุนตุเตสาสาชิตจะตังสุภา อสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงไม่ผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าทำใบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายเออที่ข้าพาเจ้าทำแล้วคือชลนละดใดที่เป็นผู้รักมีคุณมีวันดานและบิดาของข้าพาเจ้าเป็นต้นที่ข้าพาเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายเออที่เป็นกลางไรมีว้ตั้งกันอในโลกเกิดในภูเขากำหนดสีมีขันห้าละขันหนึ่งและขันสท่องที่ยวในพุานานพ่มไม้และพุ่มใหญ่ท่องสาพเล่านั้นพุ่มกันให้บุญของข้าพเจ้าทล้ขอสัตว์ พระเหตุคืออนุโมทนาบนทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอ,อยู่เป็นสุขเมม่อเถิดและจงถึงทางอากเกฤษเถิดขอความหวังดีของเาราจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจาทิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระตาใจด้วยการสานยายบทสมบมนต์พระสวดพระริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ผลจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจะเดินทั้งทางโลกธรรมทาง,ทงขอวเทวทิวทาทั้งหลายประนอมโมธนาทานสวสดสัญญายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดประพรวให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรพระประวันิเวศวิหาตรจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนไปอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างขอจงสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเทิน